Toyota Yaris Ativ New หนึ่งจุดสอง Sport รถปี สองพันยี่สิบสี่ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น มาในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง ห้าพัน กิโล สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่สีเทาดำ ทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้ดูให้จบคลิป สวัสดีค่ะ พี่ๆค่ะพบกับน้ำฝนเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ที่เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คันแน่นอน ที่สำคัญบริษัทตั้งบนพื้นที่ดินของตัวเองไม่หนีหายไปไหนแน่นอน มี สิบ สถาบันการเงินรองรับ ที่สำคัญมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ รับประกันมีตรวจสภาพรถให้ถึง สองร้อยสิบห้า จุดจากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมัน มีใบประเมินออกให้ มีใบเซอร์ออกให้ มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน เพราะว่ามีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มาค่ะพี่ๆ วันนี้น้ำฝนพามาชมเป็นตัว Toyota Yaris Ativ New หนึ่งจุดสอง Sport รถปี สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง ห้าพัน กิโลเท่านั้น สามารถฟรีดาวน์ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าเครดิตดี สามารถออกได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า พนักงาน ข้าราชการ พนักงานสายออฟฟิศ สามารถเป็นเจ้าของได้ทุกอาชีพ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอนค่ะพี่ๆ รับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่กลับสีกอไม้แน่นอน มาค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำฝนพาไปชมเป็นตัวสปอร์ตกัน สปอร์ตตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ มาพร้อมกับไฟ Light Guiding ไฟส่องสว่างแบบ Light Guiding นี่ กระจังหน้าแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ มีสเกิร์ตให้ด้วย ตัวสันกระโปรงคมกริบ ไม่มีบุบไม่มียิ้มแน่นอน ให้ดูแบบใกล้ๆแบบนี้เลย จุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอ้าค่ะพี่ๆค่ะ ตัวโป่งซุ้มล้อรถไม่มีบุบแน่นอน แก้มซ้ายแก้มขวามาพร้อมกับล้ออลลอยทูโทนปัดเงาขอบ สิบหก น่าจะเป็นประมาณขอบ สิบหก นะคะพี่ๆรุ่นนี้นี่ ถัดมาเป็นไฟเป็นกระจกมองข้าง เป็นพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนี่ รุ่นนี้แถคันนี้มีสเกิร์ตให้รอบคันค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ดีไซน์ทรงสปอร์ต นี่สวยๆแบบนี้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น สำหรับรุ่นนี้ เป็นสีเทาดำ กระจังหน้าทรงสปอร์ต จุดเชื่อมต่อของตัวรถ ด้านนี้ โป่งซุ้มล้อซ้ายขวา แก้มซ้ายขวาไม่มีบุบแน่นอน นี่ ตัวยางรถยางใหม่ๆ สเกิร์ตให้รอบคันไปเลย ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับ Light Guiding ไฟส่องสว่าง นี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราดูด้านท้ายกันดีกว่า นี่ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ พี่ๆยังไม่ได้มีการปรับสภาพ มาถ่ายให้พี่ๆชมกันก่อนเลย ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีเคลื่อน จุดเชื่อมต่อของตัวรถต่างๆ นี่ตัวน็อต ให้ดูกันแบบละเอียดละเอียด รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะพี่ๆ สำหรับตัวนี้ ยังไม่ได้ไปปรับสภาพใดๆ แต่สภาพรถยังใหม่ๆเลยค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตรงด้านหลังนี้ เดี๋ยวเอาถุงออกให้ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานเลย ถ้าดูจากสภาพแล้ว จากเจ้าของเดิม ใช้งานน้อย สามารถวางของได้เยอะสำหรับตัวนี้ มีกล้อง มีกล้องถอย นี่ ดีไซน์ทรงสปอร์ตมากๆ สวยค่ะพี่ๆ รุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านในดีกว่า ที่จับจะสีเดียวกับตัวรถ กระจกมองข้าง เรามาเริ่มต้นกันที่แผงข้างประตู อันนี้จะมี มีกันหนีบ มีเซ็นทรัลล็อกต่างๆ มีเปิดปิดกระจก ตรงคอนโซลด้านหน้าจะตัดด้วยกับหนังสีน้ำตาลเดินด้ายสีขาว เบาะจะไม่ใช่เบาะหนังนะคะ พี่ๆจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย พับปรับด้วยมือรุ่นนี้ ตัวน็อตต่างๆ อันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวน็อตตัวอะไรต่างๆ ไม่มีหาย ไม่มีเปลี่ยน อันนี้น่าจะแกะค่อนข้างยากเพราะเป็นรถใหม่ ตัวเม็ดอาร์ต มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ พวงมาลัย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน มีเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายต่างๆ จอทัชสกรีน เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆชมกันดีกว่า จุดสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้ นี่ได้จอทัชสกรีนแบบนี้ไปเลย มีวิทยุบลูทูธเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto อันนี้โหมดต่างๆค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ความเย็นลดเพิ่ม อันนี้เพิ่มต่างๆ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยค่ะพี่ๆ เบาะนั่งข้างคนขับ กระจกที่บัง นี่ไฟ ฝั่งคนขับมีกระจกสองให้ ไมล์ห้าพันสองร้อยโลเองค่ะพี่ๆ นี่ คอนโซลด้านหน้า มาดูช่องใส่เอกสารกันบ้าง นี่ ประมาณนี้ ด้านหลัง นี่ กว้างๆแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราดูตรงหน้าจอ นี่ มีโทร มีอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันดีกว่าค่ะพี่ๆ กระจก นี่กระจกเดิมๆจากโตโยต้าเลย ส่วนด้านหลัง มีที่วางแก้วให้ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะพี่ๆ รถเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเรามีปรับสภาพให้ เบาะด้านหลังยังใหม่ๆกิ๊กๆเลย เป็นเบาะผ้า เดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้พี่ๆชมดีกว่า นี่นั่งได้สบายๆแบบนี้เลย อันนี้ถ้ามองจากมุมด้านหลัง สวยสปอร์ต สวยสปอร์ต มาค่ะพี่ๆคะ เดี๋ยวเราไป ไปชมรอบคันกันดีกว่า อันนี้ฝั่งคนนั่งด้านหลังฝั่งขวา เดี๋ยวเราไปชมฝั่งซ้าย นี่ฝั่งซ้ายแบบนี้เลย กระจกเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องยนต์กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์ข้างหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะ นี่สภาพยังใหม่ๆแบบนี้เลย เพราะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ หม้อน้ำเอยแบตเตอรี่เอยนี่ให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลย จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะพี่ๆ แรงม้าจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตร นี่สภาพใหม่ๆกิ๊กๆแบบนี้เลย ใครได้ไปคุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆสำหรับตัวนี้ มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วย สำหรับใครที่สนใจตัว Toyota Yaris Ativ New หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสี่ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ มีบริการตรวจสภาพรถให้ถึง สองร้อยสิบห้า จุด จากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมัน มีจัดไฟแนนซ์ มีสิบสถาบันการเงินรองรับค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่นี่ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปรถเข้ามาใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ